อ่ะ คลิปนี้ก็จะมาสั้นๆนะท่านผู้ชม ซึ่งผมเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเมื่อกี้เลย คือร้อนมาก อย่างนี้อย่างที่เห็นนะ อย่างที่ผมเห็นคอมเมนต์ส่วนใหญ่นะ คือพี่เวลผมหายอะพี่ผมทำไมผมไม่ได้เวลคืนอะพี่ reset เวลทำไม อย่างนี้นะ ก็ คือผมจะบอกอย่างนี้เว้ย คือที่เวลมันหายผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันหายเพราะอะไรเว้ย แต่ถ้ามันหายตอนผมที่อัปเดตเปลี่ยนระบบเวลนะ อันนี้ก็แบบนั่นแหละ แต่ถ้าถามว่าได้คืนไหมก็ได้แค่บางคนนะ ย้ำว่าบางคนจริงๆแล้วอาจจะเป็นหนึ่งในอาจจะเป็น 1% ต่อ 100อ่ะ 1 ต่อ 100อ่ะ ถ้าทีมงานผมมันว่างจริงมันก็ให้แหละ ถ้ามันไม่ว่างมันทำธุระอย่างอื่นอยู่มันก็แบบนั่นแหละ ต้องรอพิจารณาอีกที เพราะว่าทีมงานบางคนมันก็แบบก็ไม่ได้ก็แบบไม่ใช่ไม่สนใจดิก็แบบปัญหาเจอมาเยอะแล้วเลยไม่ค่อยอยากจะช่วยเท่าไหร่เพราะว่า จริงก็อยากช่วยแหละมันช่วยไม่ได้เพราะว่าปัญหามันไม่ได้เป็นแค่คนเดียวไงปัญหาเรื่องเวลหายมันก็เป็นมันเป็นประมาณหลายคนเลยอ่ะไม่ได้เป็นแค่คนเดียว ถ้าเป็นแค่คนเดียวก็พอว่าอยู่ แต่มันเป็นทั้งเซิร์ฟก็ไล่คืนให้ไม่หมดหรอก แล้วเผื่อท่านผู้ชมสงสัยพี่ทำไมเวลมันฟาร์มง่ายจัง ดูนะคูณ2มันยังอยู่นะครับ ถ้ามันหายฟาร์มยากขึ้นแน่นอน ไม่งั้นเวลคูณ2หายไปนานแล้วถ้าไม่ติดที่ว่าเวลมันรีบ่อย ไม่งั้น เนี่ยเดี๋ยวปีใหม่ปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะเอาออกแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาที่ไอเวลคูณ2ออกแล้วเนี่ย เอาคูณ2ฟรีออกแล้ว นะท่านผู้ชมก็แบบ ส่วนที่เวลหายอะไรนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเป็นที่เซิร์ฟเวอร์หรือเป็นที่ระบบเซฟผมเพราะว่าไอ้ระบบเซฟเนี้ยผมเอามาจาก อีก map หนึ่งมันเป็น map ที่ <laughs> ไม่รู้ไอ้เพื่อไอ้ทีมงานผมมันดูดมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วไงมันดูดมาเป็นปีแล้วมั้งไม่รู้ดิผมก็เลยไปลองเอาระบบเซฟนั้นมาใช้แทนนะ ก็ มันพูดง่ายๆคือมันเขียนได้สะดวกกว่าระบบเก่าผมมันระบบเก่าผมมันระบบเซฟมันต้องไปนั่งไล่เขียน นั่งไล่เขียนเปลี่ยนแล้วแต่ละสคริปต์แต่ละสคริปต์อันนี้เปลี่ยน แก้แค่ได้แก้ภายในสคริปต์เดียวได้เลยประมาณนี้ นะ ก็ส่วนเรื่องอื่นๆก็ถ้าใครถามว่าพี่ทำไมทักไปแอดมินแล้วไม่ตอบบางทีเขาอาจจะไม่ว่าง แต่ถ้าใครทักผมมาแล้วมันขึ้นอะไรแดงๆเหมือนโดนบล็อกอันนี้ผมไม่ได้บล็อกนะมันบล็อกของมันเองอัตโนมัติเพราะว่าผมปิดไม่ให้คนที่ไม่รู้จักอะทักมาได้เว้ยเพราะว่าผมรำคาญไงตอนเวลาผมกำลังนั่งทำงานนั่ง ทำงานนั่งทำการบ้านอะไรผมอะอยู่ๆมันจะมีเสียง Discord มาตืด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  โอ้ผมรำคาญมากแล้วมันปิดระบบสั่นไม่ได้อะไม่รู้ปิดยังไงเครื่องผมไม่มีระบบสั่นนะ อ่ะก็ไม่มีอะไรแล้ว ส่วนอัปเดต spoil อัปเดตหน้าเลยแล้วกันอาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือไม่ก็มะรืนเนี้ย ผมจะทำการเปลี่ยนเมืองใหม่นะเปลี่ยนตัวเมืองใหม่ของ map Max Ghoul นะ map Max Ghoul ก็ map เดิมแหละแต่ไม่ทำโลก2นะโลก2ผมไม่ทำแล้วนะเพราะว่าขี้เกียจ เลยทำเป็นเปลี่ยนจากโลก2เป็น dungeon แทนโอเคป่ะเพราะว่า dungeon ตอนนี้ก็ทำ เสร็จแล้วมั้งไม่รู้ดิท่านผู้ชมก็ลองไปเล่นดูถ้ามันมี bug อะไรก็มาบอกผมด้วยเออนะ ก็ สำหรับเครดิตภาพนี้ผมก็เอามาจาก Facebook ท่านหนึ่งนะผมก็ไม่รู้ว่าใครผมลืมแล้วผมเห็น <laughs> มันจี๊ดเดียวเลยเก็บมาเออเลยโหลดเก็บมาเออนะก็ สำหรับวันนี้ก็มาที่ว่าเลยต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนนั่นเองนะสวัสดีครับ Goodbye.